เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้เอาใจคน งบน้อยเอาใจคนงบน้อยเกษตรกรนะคะยุคใหม่ใครสนใจวัวไทยไปเลี้ยงเด้อเพศเมียทั้งหมดยี่สิบสองตัวจากคุณพ่อคุณแม่จ๋าเพศเมียทั้งหมดยี่สิบสองตัวราคาน้องปล่อยให้ราคาถูกๆเลยนะเล็กใหญ่ค่ากันไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะอายุห้าเดือนถึงแปดเดือนเด้อเป็นวัวไทยนะคะน้องย้ำว่าเป็นวัวไทยใครสนใจวัวไทยเลี้ยงง่ายกินเก่งโตเร็วนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรเลยนะคะเลี้ยงง่ายสุดๆเลยจากคุณพ่อคุณแม่จ๋าใครสนใจวัวไทยนะคะ ชุดนี้ยี่สิบสองตัวน้องเปิดราคาตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ใครสนใจวัวไทยเพศเมียไปเลี้ยงปล่อยทุ่งกินหญ้านะคะขุนดีๆแน่นๆตันๆขายตัวละ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ได้เลยนะกำไรเน้นๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าใครสนใจศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มจ้ายี่สิบสองตัวนะคะคุณแม่จ๋ายี่สิบสองตัวนะคะราคานี้ ยกยี่สิบสองตัวนะคะตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทใครสนใจ ชุดนี้นะคะ จังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์ขอนแก่น อุดรส่งฟรีนะคะใครรับพรุ่งนี้ส่งฟรีได้เลยนะคะไม่มีค่าขนส่งบาทเดียวก็ไม่มีค่าขนส่งนะคะให้เป็นสิทธิ์โปรโมชั่นสำหรับทางไกลเด้อทางไกลไม่ไม่ค่อยมีโปรโมชั่นเท่าไหร่เพชรบูรณ์ส่งฟรีนะคะลูกค้าจ๋า ขอนแก่นส่งฟรี ร้อยเอ็ดก็ส่งฟรีนะคะใครสนใจวัวไทยเอาไปเลี้ยงนะคะเอาไปเลี้ยงไปขุนนะคะไม่ว่าจะเป็นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นยโสนะคะส่งให้ฟรีหมดเลยนะคะ สองจังหวัดภาคเหนือก็ส่งฟรีนะ เพชรบูรณ์กับพิษณุโลกก็ส่งให้ฟรีในราคาตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจากคุณพ่อคุณแม่จ๋ายี่สิบสองตัวใครสนใจรับโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิทธิ์ราคานี้นานๆมาทีนะคะ น้องย้ำเลยนะวัวไทยเด้อหน้าตาเหมือนในรูปภาพเลยเหมือนในกล้องเลยไม่ได้แต่งภาพไม่ได้แต่งรูปนะคะลูกค้าคืออัดคลิปให้เห็นกันสดๆเลยนะไม่ได้แต่งภาพไม่ได้แต่งรูปสวยไม่สวยดูเอาใครชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อใครบอกว่าแพงไม่ต้องซื้อนะคะหาซื้อถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะนอกจากชั่งกิโลกิโลละสามร้อยถูกแน่นอนค่ะตามเขียงนะคะถูกแน่นอนนะ ถ้าจะซื้อเป็นตัวแบบนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถูกสุดแล้วจ้ะลูกค้าจ๋าแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคุณลูกค้านะ ใครสนใจเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ย้ำอีกทีทุกคนเตรียมจดเลย ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์หนึ่งหกเก้า เมรีฟาร์มนะคะ พิษณุโลกเพชรบูรณ์น้องส่งให้ฟรีแต่ต้องรับพรุ่งนี้เท่านั้นนะรับพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะให้โปรโมชั่นนะคะพิเศษพิเศษเลยทุกคน สองจังหวัดนี้น้องส่งให้ฟรีเฉพาะพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะยี่สิบสองตัว หรือโอ้ยยี่สิบสองตัวมันเยอะเกินไปเมรีแบ่งครึ่งได้ไหมอันนี้นะคะแบ่งครึ่งได้ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทแบ่งครึ่งได้ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทแบ่งครึ่งได้แต่เมรีเป็นคนคัดนะคะเมรีเป็นคนคัดให้ต้องคัดไปนะลูกค้านะ อยากแบ่งครึ่งได้ยกได้นะคะถ้ายกก็ได้ราคาถูกแต่ถ้าเป็นขอนแก่น ขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์คือส่งฟรีอยู่แล้วพรุ่งนี้ยังไงก็ส่งฟรีอยู่แล้วลูกค้า ชุดนี้คุ้มๆนะราคาถูกๆคุ้มๆอายุห้าเดือนถึงแปดเดือนห้าเดือนถึงแปดเดือนแต่เป็นวัวไทยไม่ไม่ไม่มีติดมาเลยสักตัวเลย ไม่มีติดมาเลยสักตัวแต่ราคานี่ถูกโดนใจใครหลายคนแน่นอนนะคะไม่ว่าจะอยู่เมืองนอกเมืองนาอยากซื้อไปปล่อยทุ่งเล็มหญ้าเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ สวยๆนะคะทุกคนนะเป็นแม่พันธุ์สวยๆได้นะคะสีขาวๆนี่ก็สวยอยู่นะใครสนใจสีขาวสีแดงได้นะทุกคน มีครบมีให้ครบหมดเลยนะ ทุกคนดูหน้าสีน้องน่ารักมากเลยไปก่อนใครสนใจอย่าลืมนะคะศูนย์แปดสามสองหกเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้เมลีขอตัวลา งามๆเลยนะงามๆเลยนะราคานี่งามยิ่งกว่าวัวเลยนะ
หายากนะทุกคนนะตัวละหมื่นสองหมื่นสามนี่หายากนะคะหมื่นสามหมื่นสี่นี่หายากเลยนะคะส่วนใหญ่โทรมาถามเมรีเยอะมากเลยอยากได้ตัวละหมื่นสี่พันห้าชุดนี้ราคาไม่ถึงหมื่นสี่พันห้าลูกค้าต้องรีบคว้าไว้เลยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกค้าพลาดนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะบอกไม่เตือนนะ ถ้าไม่ได้นี่คือพลาดเลยนะลูกค้านะ ถ้าไม่โทรตอนนี้จะโทรตอนไหนโทรวันนี้พรุ่งนี้ส่งเลยนะ